สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับช่องของลุงอยากเล่านะครับ ก็นำพระสมเด็จนะครับวันนี้นะครับมาให้ชม สององค์นะครับแล้วก็มีพระพิมพ์อื่นๆอีกนะครับ พระชุดนี้นะครับเป็นพระกรุอยุธยานะครับนะ องค์ซ้ายมือเราก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับเคยลงไปแล้วแบบทาทองกับไม่ทาทองแต่วันนี้เราจะเอา มานะครับประกบอีกพิมพ์หนึ่งขวามือนะครับ ขวามือก็เป็นพิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์ไม่มีฐานพระทิพย์นะ พิมพ์ซ้ายก็จะมีฐานพระทิพย์นะครับนะเราชมกัน และองค์ซ้ายไม่ไม่ได้ปัดฝุ่นนะครับองค์ขวานี่ปัดฝุ่นออกนะครับ องค์ซ้ายปล่อยเดิมๆนะครับอ่ะเรามาชมด้านหลังกัน นะครับนี่นะครับนะครับ องค์องค์ซ้ายมือเราก็เดิมๆผิวเดิมนะครับองค์ขวานี่ เราปัดฝุ่นออกนะครับปัดฝุ่นปัดปัดคราบดินออก กรุ ที่อยู่องค์ซ้ายเรานี่นะครับก็จะอยู่ไม่ไม่ได้อยู่ใน ที่มีพื้นดินนะแต่องค์ขวานี่เขาจะจะมีคราบที่เป็นดินนะครับดินฝุ่นผงๆนะครับนะ เนี่ยนะครับ เราให้ชมกัน วันนี้ก็กรุนี้ก็ เอามาให้ชม สมเด็จสององค์นี้นะครับนะแล้วก็จะมีพระ นะครับ นะพระนี่ หลวงปู่ทวดทาทองนะครับองค์นี้จะเป็นคราบผิวเดิมๆนะครับนะ ผิวเดิมๆหลวงปู่ทวดทาทองถ้าล้างออกมาก็จะ เหมือนองค์นี้นะครับนะถ้าล้างจะเหมือนเหมือนองค์นี้นะครับ ด้านหลังเขาก็ทาเต็มองค์เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยด้านหลังทาเต็มองค์เหมือนกันสวยงาม เป็นเนื้อเนื้อผงนะครับที่ทาทอง แล้วเราก็จะมีนี่ เนื้อดินนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อดินที่ฝังกรุ อันนี้เป็นกรุอยุธยานะครับไม่ทราบปีไม่ทราบพศสร้างนะครับแต่ว่า กรุนี้แตกที่อยุธยาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ นับมาถึงวันนี้ก็สามสี่สิบปีแล้วครับนะ สี่สิบกว่าปีนะครับนะหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ สี่สิบกว่าปีนี่คืออยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบ้านนะครับ ก่อนออก จากกรุนั้นกี่ปีเราไม่ทราบนะครับนะ นี่เป็นพระกรุเห็นไหมครับสวยงามนะครับ อ่าผ่านไปหลวงปู่ทวดสององค์ ปิดตานะครับนี่ทาทองแบบนี้ก็มีนะครับปิดตาทาทอง นะครับเป็นทรงพิมพ์ที่สวยงามกลมๆแบนๆนะครับ ไม่นูนนะครับหลังไม่นูนมากหลังนูนนิดหน่อยเหมือนรอยนิ้วมือกดนะครับนี่นะครับ ผิวก็ย่นหมดแล้วนะครับเป็นพระเนื้อผง ผิวจะย่นหมดเลยนะครับนะ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระปิดตาทรงเล็กๆนี่เห็นไหมครับ นะทรงพิมพ์เล็กๆพระปิดตาทาทองเหมือนกันนะครับเป็นพระเนื้อผง อันนี้เขาจะมีทั้งเนื้อผงแล้วก็เนื้อโลหะนะครับโลหะก็จะเป็นเนื้อ อ่า เขาเรียกนะครับ เนื้อ ชินชินเงินนะครับเป็นเนื้อ เงินยวงนะครับอีกถ้าเป็นเนื้อโลหะนะครับแต่เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อผงและทาทองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเจาะส่องกันนะครับทีละชุดไปเลย นะครับนี่เอาองค์อย่างนี้ก่อน เจาะส่องกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้ องค์แรกนะครับองค์นี้ไม่ไม่ได้ล้างผิวไม่ได้ปัดผิวนะครับเนี่ยองค์นี้องค์แรก พิมพ์คนละพิมพ์นะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับฐานพระทิพย์ตรง ใต้ที่หลวงพ่อนั่งขัดสมาธินะครับจะมีเส้นฐานพระทิพย์อยู่ แต่ พิมพ์นี้ไม่มีนะครับเห็นไหมครับองค์นี้ก็จะเป็นร่องเดียวเลยนะครับเรียบๆนะครับตรงวงแขน นะครับ ก็จะต่างกันนะครับ อันนี้แขน นะขวามือเราเขาก็จะรีบๆเข้าไปนะครับเนี่ยนะครับทรงพิมพ์ใหญ่ อ่าองค์นี้ไม่ได้ล้างนะครับผิวก็ยุบย่นเนื้อผงนะครับเนี่ยยุบย่นสวยงามนะครับ องค์ล้างมาดูองค์ล้างนะครับนี่องค์ล้าง ล้างออกมาก็ สีผิวก็จะเป็นทองสวยๆเลยนะครับนี่นะครับทอง พระนี่ สวยงามมากนะครับนะ ทองทองที่ทาไว้นี่เป็นทองเก่า นะครับ และเป็นพระกรุอยุธยาซึ่งมี ตำนานมากมายนะครับนะ พระชุดนี้นะครับมีศิษยานุศิษย์นำไปคล้องบูชา มีประสบการณ์ มากมายนะครับมีประสบการณ์มากมาย อ่านี้ชุดนี้ องค์ที่ ล้างเอ่อองค์ที่ไม่ได้ปัดผิว นะครับไม่ได้ล้างขี้ดินออก องค์ <coughs> ซ้ายมือเรานี่นะครับเขาก็จะเป็น คราบเหนียวๆสีคล้ำๆนิดหนึ่งนะครับ คราบเหนียวๆคล้ำๆไม่มีดินมากนะครับแต่องค์ ที่ล้างออกไปนี่จะเป็นคราบดินผงๆเหมือนกับ หลวงปู่ทวดเหมือนพระปิดตานะครับ เนี่ยนะครับเขาจะเป็น ทาทองหนาๆเลยนะครับเนี่ย พระนี่ไม่ใช่น้อยปีนะครับนะ เฉพาะอยู่กับเจ้าของเดิมก็สี่สิบกว่าปีนะครับออกจากกรุปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับปีห้าหกผมไปนำมาเพื่อ แจกศิษยานุศิษย์สร้างโบสถ์นะครับ อันนี้มาถึงวันนี้ก็สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเนี่ยอายุเฉพาะ อยู่ที่บ้านนะครับอยู่ในกรุเราไม่ได้นับนะครับเราไม่ทราบพศว่าพศที่บรรจุกรุนั้นเมื่อไหร่ แต่กรุอยุธยาก็ นับร้อยปีแล้วนะครับนะนับร้อยปี นะครับ นี่นะครับนี่ด้านหน้าสวยงามมาก องค์ไม่ล้างนี่ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับนะ ส่งพิมพ์คนละพิมพ์นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับนี่นะครับ นะครับแขนจะไม่เหมือนเห็นไหมครับนะ อ่ะเรามาชมหลวงปู่ทวด ปู่ทวด สักสององค์นี่นะครับ นี่หลวงปู่ทวดองค์นี้ทาทองทั้งองค์เห็นไหมครับสวยงามมากนะ เก่า นะครับเฉพาะอยู่ ในบ้าน ก็สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับนะเฉพาะอยู่ในบ้านนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยแตกกรุ ก็มาเก็บไว้ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก่อนที่จะถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบสามกรุแตกนั่นก็โอ้นับเวลาไม่รู้ว่า เท่าไหร่เลยนะครับเรา ไม่สามารถบ่งชี้ได้นะครับ แต่หลักร้อยปีนะครับกว่าเจดีย์จะล้มนะครับ เป็นร้อยปีนะครับ เจดีย์ล้มมีปาฏิหาริย์นะครับปาฏิหาริย์ เจดีย์เวลาเอียงก็จะเอียงลงริมริมแม่น้ำนะครับ แต่เวลาล้ม ล้มขึ้น บนบกนะครับแม้ที่อิฐก้อนเดียวก็ ก็จะไม่มีร่วงลงแม่น้ำเลยนะครับพระในเจดีย์ก็ เสียหายบางส่วนเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่จะไม่เสียเลยนะครับ ส่วนที่เสียหายก็จะ บดแล้วก็สร้างเป็นชุดใหม่ไปนะครับเป็นพระเป็นมวลสารพระชุด ปั๊มใหม่นะครับชุดนี้ก็จะเป็นพระกรุ ที่เก่าแล้วก็สวยเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อดิน คราบดิน แน่นๆเลยนะครับนะ เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับพระแบบนี้นะครับ เราก็จะเล่นเป็นปีเก้าเจ็ดปีอะไรมานี่นะครับ อ่ามาชมปิดตาอีกชุดหนึ่ง พระชุดนี้เป็นกรุเดียวกันทั้งหมดนะครับนี่นี่พระปิดตา ทาทอง สวยงามนะครับนี่นะครับนะปิดตาทาทอง สวยงามองค์นี้เป็นพิมพ์ คล้ายๆขนมเปี๊ยะนะครับขนมเปี๊ยะกลมๆแบนๆ อันนี้เป็นพิมพ์ทรง ทรงสามเหลี่ยม นี่นะครับเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับมีฐานมี เส้นซุ้มนะครับอันนี้เป็นพิเศษมีเส้นซุ้มมีเส้น ไล่ขอบขึ้นไปสองเส้นซ้อนแล้วก็มีฐานข้างล่าง แต่องค์นี้เขาจะไม่มีเส้นซุ้มนะครับ ไม่มีฐานมีองค์พระลอยๆอยู่ นะครับนะลองชมด้านหลังกัน พระก็สวยมากนะครับนะถ้าสององค์จริงเนี่ยถ้าล้างออกมาเนี่ยจะสวยเหมือน สมเด็จนั่นเลยนะครับนะล้างมาทองก็ไม่หลุดนะครับแช่น้ำยังไงทองก็ไม่หลุด ผมลองดูแล้วนะครับองค์องค์สมเด็จผมได้ จุ่มน้ำแล้วก็แปรงปั่นเลย ทองก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ชำรุดไปก่อนเขาก็ชำรุดไปก่อนแล้วไม่ไม่หลุดตอนที่เราล้างนะครับอันนี้ ถือว่า เก่านะครับทอง เขาล่อนก็ล่อนไปโดยธรรมชาตินะครับแต่ไม่ไม่หลุดล่อน ตอนที่เราล้างถือว่าก็จับเซฟตัวนะครับเซฟตัวแน่น นี่นะครับนะ เอาชมอีกสององค์เบิ้ลไปเลย อย่างนี้นะครับนี่นะครับ ปิดตาปิดตา หลวงปู่ทวดนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาชมเจาะดูในสมเด็จนะครับ เจาะพิมพ์สมเด็จ จะใช้เวลาไม่มากนะครับนี่ก็สิบกว่านาทีแล้ว เราจะใช้เวลาไม่มากในการชมเพราะว่า ส่วนใหญ่เราดูใน YouTube ก็จะไม่ใช้เวลากันเยอะนะครับ อ่านี่นะครับองค์แรก องค์นี้นะครับไม่ได้ล้างเห็นไหมครับ ดูความ สวยงามนะครับคราบสีคล้ำๆนะเขาเกาะตามซอกหมด นี่ซุ้มนะครับเนี่ยซุ้ม ซุ้มข้างบนพื้นผิวเห็นไหมครับยุบย่น สวยงาม ท้องนี่ก็ ติดแน่นจริงๆนะครับในองค์นี้ไม่ได้ล้าง พระก็มีการยุบย่นนะครับ ทองคำสวยมาก ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าทองเนี่ยมันเป็นทองคำเปลวหรือทองอะไร เขาก็ได้ไปพิสูจน์นะครับใช้น้ำยาเทสทองเช็คนะครับ ปรากฏว่าไม่หายนะครับ นะ ทองนี่เขาจะไม่หายก็ยังอยู่เห็นเป็นเป็นทองคำเหมือนเดิมซึ่งเขาไปตรวจสอบกันแล้วนะครับศิษยานุศิษย์ก็ไปตรวจสอบกัน ว่ามันจะทนน้ำยาได้ไหมนะครับ ปรากฏว่าทนได้นะครับนี่พื้นผิวที่แตกมาเห็นข้างใน นะครับเห็นคราบข้างใน อ่ะองค์ที่ล้างองค์ที่ล้างดูนะครับนี่องค์ที่ล้างจะสวยมากนะครับนี่องค์นี้องค์ล้างผิวเปิดนิด พื้นผิวก็จะเปิดเห็นไหมครับนี่ผิวเปิด ทองข้างบนนี่ไม่ได้เปิดนี่ผิวเปิดเล็กน้อยเห็นไหมครับ ฐาน เห็นไหมครับที่ถลอกปอกเปิกไว้นี่ก็คือว่า กว่าจะถึงเรานะครับไม่รู้ว่าขนย้ายกี่กี่ทอดนะครับ ดูฐานได้ไหมครับยุบย่นสวยงามมากนะครับอ่าเดี๋ยวปรับให้เห็นชัดๆอีกนิดนึง นี่นะครับนะเนี่ยปรับให้เห็นชัดๆสวยมากนะครับพระชุดนี้ผมบอกให้เลยสวยงามไม่ว่าจะล้างหรือไม่ล้างนะครับ นะครับองค์ที่ล้างนี่ก็จะเป็นคราบคราบเป็นดินดินผงๆนะครับดินผงๆไม่ได้จับลึกแน่นอะไร อาจจะเป็นแบบ มีคราบดินคล้ายๆดินทรายติดมาแต่เราเอาแปรงปัดก็ออกนะครับ แต่ถ้าให้เอี่ยมก็ลงน้ำนี่ครับดินก็จะเป็นดินนวลๆละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ ดูดูนะครับดูดูการยุบย่นของชั้น ทองเห็นไหมครับนี่ครับยุบ พื้นผิวเห็นไหมครับสวยมาก นะครับ พระนี่น่าคล้องนะครับน่าคล้องแต่ไม่มีราคาค่างวดจะไปขายไปอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในสายเสียนแต่เป็นพระเก่าพระเก่าน่าบูชานะครับ นี่ก็มาให้ชมกันเพราะว่า เป็นชุดที่แจกสร้างโบสถ์ไปนะครับแจกเยอะนะครับแจกเยอะ เยอะนะครับมีหลายพิมพ์หลายแบบนะครับมี พิมพ์หลายวัดนะครับหลายเนื้อซึ่งเวลาหลวงพ่อแจก หลวงพ่อจะไม่ให้เห็นพระนะครับนะ ทำไมถึง ไม่เห็นพระนะครับเพราะว่าเวลาเราแจกไปมันเจอองค์บินเล็กๆน้อยๆ หรือถลอก เล็กๆซึ่ง เจ้าตัวอาจจะไม่พอใจแล้วก็จะมาขอเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็จะบอกไว้ก่อนว่า แจกตาม นะครับวาสนาใครของท่านนะครับได้องค์สวยก็สวยไปองค์บินเล็กๆน้อยๆก็บินไปซึ่งพระไม่มีสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์น้อยมากที่เต็มองค์อ่ะ นอกนั้นก็ บินเล็กๆน้อยๆผิวเปิดเนี่ยนะครับอย่างนี้เนี่ยจะให้ดูนี่อย่างนี้นะครับเนี่ย พระเขาจะไม่ไม่มีทองหุ้มทั้งองค์นะครับไม่ไม่ใช่เรียบเสมอกันทั้งองค์ จะมี สึกมีกร่อนมีการ สัมผัส ถูกับองค์อื่นนะครับเนี่ยก็จะหลุดไปเป็นธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยเหลือบ้างหลุดบ้างอย่างนี้นะครับ บางท่านก็เอามาเปลี่ยน จะเอาองค์ที่ทองเต็มๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อก็บอกว่า มันมันยากในการที่จะมอบให้ใครก็เลย ให้ห่อกระดาษนะครับห่อกระดาษทุกองค์ไม่เห็นข้างใน เวลาหยิบมาแจกก็จะหยิบตามอัตโนมัติตามสภาพท่านใดที่ได้สวยก็สวยไปเลยนะครับ ครับสำหรับ นะครับคลิปนี้ก็คง ประมาณนี้นะครับอธิบายไว้ประมาณนี้ นะครับหากชอบก็กดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตามจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ